มาค่ะ เราจะมาสอนวิธีการตั้งค่าล็อกคลื่นในช่องวิทยุ เอฟ เอ็ม ของในรุ่นตัว Camry และนี่ก็คือหน้าจอของตัว Camry ตัวใหม่ของเรานะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เอง นี่เลย กดอย่างนี้นะคะ กดต่อไป เราจะเข้าไปที่ เอฟ เอ็ม นะคะ กดตรงตรงนี้นะคะ เปิดการใช้งานของเสียงนะคะ ตรงนี้ เราก็จะเข้ามาในช่องของตัว เอฟ เอ็ม แล้วนะคะ ทีนี้เวลาเราจะหาคลื่นเพลงหรือล็อกช่อง ถ้าเรากดตรงปุ่มสแกนตัวนี้ มันก็จะ
ก็ได้ เออ บ่ได้ยินเลาจ่มนั่นจ่มนี่จักเทื่อเพิ่นว่า
รันไปเรื่อยๆเจอ
และอีแม่ก็อยากลองสั่งมากินสั่งเทื่อแรก
ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะคะ อย่างนี้ แบบนี้ เราก็เข้าไปที่ค่าที่ตั้งไว้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็กดตรงปรับแต่งโดยตรง ตรงนี้นะคะ เราจะล็อกคลื่น เอฟ เอ็ม เอาไว้ในรถยนต์ของเรานะคะ สมมติว่าลี่จะเลือกช่อง แปดสิบเก้า นะคะ ลี่กดเลย แปดสิบเก้า นะคะ แล้วก็กดตกลงนะ กดตกลงนะคะ แล้วกดหัวใจเอาไว้ตรงนี้ อ่า เสร็จแล้วลี่ก็เพิ่มเข้าไปที่ช่องของตัวช่องที่เจ็ดก็ได้ค่ะ ช่อง แปดสิบเก้า กดเข้าไป กดตกลงนะ เพียงเท่านี้เอง
แต่ว่า
เราก็จะได้ล็อกช่องเอาไว้แล้ว
คุณป้าเพียงพอแร่ธาตุวิตามินพอ
นี่เลย อย่างช่องหมายเลขเจ็ดเห็นไหมคะ
ซ่อมแซม
ที่ลี่ล็อกเอาไว้คือช่อง แปดสิบเก้า แล้วก็กดเข้าไปฟังได้เลย
ต้องเลยถูกต้องเลยอย่างผักใบเขียวมันอาจจะไม่กระจ้อนอย่างเดียว